ตอนที่แล้วใน Transformers Prime
ดีใจด้วยออปติมัสเก็บแรงของแกเอาไว้สำหรับงานหลักดีกว่านะ
เราต้องหาฟาวเลอร์และพาเด็กๆออกจากที่นี่
เพราะเธอนั่นแหละพวกเราถึงมาติดอยู่ในที่แบบนี้คิดอะไรอยู่นะมิโกะ
พอดีผมถนัดเรื่องเลขน่ะและนี่ก็เป็นสมการที่โหดมากเลยด้วย
ถ้านี่คือชีวิตประจำวันของออโตบอทแล้วก็ฉันไม่อยากมีส่วนร่วม
เจ้ากลับทำตามความต้องการจนทำให้ยานของข้าเสียหายและทำให้แผนของข้าต้องยืดออกไป
เมกาทรอนกำลังสร้างสะพานอวกาศเพื่อนำกองทัพของมันมาพิชิตโลก
แต่สถานที่แห่งเดียวที่เมกาทรอนจะสามารถหานักรบที่ตายไปแล้วจำนวนมากได้
ดาวไซเบอร์ทรอน เราจะปล่อยให้เมกาทรอนส่งดาร์กเอเนจอนผ่านทางสะพานอวกาศไม่ได้ ถ้าเราพลาด ไซเบอร์ทรอนที่ตายแล้วจะฟื้น แห่กันเข้ามาทางพายุมิติ แล้วรุกรานโลก ทรมานมนุษย์โลกด้วยกฎที่บิดเบี้ยวของเมกาทรอน
รถสวยนี่
อ่ะอาซีจริงๆนะมิโกะมาหาผมแล้ว บอกออปติมัสว่าผมเคารพเขามากเลยแต่ถ้าพวกคุณจะรบกับดีเซปติคอนแล้วก็ ผมคงช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะ
ออปติมัสไม่ได้ส่งข้ามาและไม่มีใครขอให้เจ้าช่วย
เหรองั้นเราเข้าใจกันแล้วใช่ไหมว่าผมไม่ใช่นักรบอะไรพวกนั้นน่ะเออ
แจ็ค ข้าเพิ่งสูญเสียคนที่ข้ารักไป ข้าอาจจะพูดด้วยความเสียใจอาจเพราะเจ้าทำให้ผูกพัน ไม่ว่าจะคืออะไรข้ายังไม่อยากบอกลา
ออปติมัสข้าระบุพิกัดสะพานอวกาศของเมกาทรอนได้แล้ว สูงขึ้นไปในวงโคจรของโลกเนี่ย
สูงเกินเอื้อมไปหน่อย
โอเค พวกคุณบินไม่ได้ แต่ไปทางสะพานพิภพไม่ได้เหรอ
สะพานพิภพเนี่ยมันมีระยะทำการจำกัด ถ้ายืดขึ้นไปถึงวงโคจรแล้วก็พายุอาจจะพัดเรากระจายกันไปคนละทางได้
และตอนนี้เมกาทรอนแทบจะพร้อมเดินทางแล้ว ข้าเกรงว่าเราอาจจะต้องเสี่ยง ไปให้ถึงสะพานอวกาศก่อน นั่นคงจะเป็นทางเดียวที่เราจะหยุดมันได้
ไง ดูซิว่าใครมา
ออโตบอทเตรียมตัวออกเดินทาง
ไปไหนเหรอ
ชายแดนสุดท้าย
อะอวกาศเหรอฉันจะฉันนึกว่าพวกเขาไปไม่ได้ซะอีกนะ
จริงๆแล้วก็ไม่ได้น่ะ
เอิม บีแล้วเจอกัน
ระวังตัวนะบี
ฉันอิจฉาจังเลย
แล้วห้ามตามข้ามาเด็ดขาดเลยนะ
ออปติมัส ถ้าท่านทิ้งข้าไว้ให้ติดเกาะอยู่บนโลกกับมนุษย์แล้วก็ข้าจะไม่ให้อภัยท่านเด็ดขาดเลยนะ
แล้วพบกันใหม่นะเพื่อนยาก ออโตบอทลุยกันได้ ซิ่งให้เต็มที่ ออโตบอท แปลงร่าง เปิดใช้แรงดึงดูด
ว้าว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  อย่ามองลงไปหรือมองขึ้นหรือมองซ้าย
เมกาทรอนรวบรวมดาร์กเอเนจอนได้มากพอที่จะปลุกไซเบอร์ทรอนที่ตายแล้วเหรอ
ณตอนนี้เราไม่มีความสามารถจะปิดสะพานอวกาศของมัน ฉะนั้นห้ามใครออกมาหรือเข้าไป
<laughs> ออปติมัสไพรม์ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย ไม่เหมือนแก สตาร์สครีม
<laughs> ไม่ต้องกังวลไปหรอกนายท่าน ซาวเวฟล็อกพิกัดตำแหน่งของไซเบอร์ทรอนไว้แล้วตามคำแนะนำของข้าไง
แล้วพวกมันรออะไรอยู่
ดูเหมือนว่าระบบนำทางระหว่างดวงดาวของดีเซปติคอนจะได้รับความเสียหายอย่างหนัก
อ๋อนั่นฝีมือของข้าเองแหละ
ยอดมากบัคเฮด ถ้าไม่มีจานเมกาทรอนก็ไม่สามารถจะเล็งสะพานอวกาศไปที่ดาวไซเบอร์ทรอนได้
แล้วดีเซปติคอนไม่รู้เหรอว่าดาวตัวเองอยู่ไหน
ต้องรู้สิแต่ดาวไซเบอร์ทรอนอยู่ห่างหลายปีแสงก็จะล็อกเป้าหมายให้ได้นั้นพวกเขาต้องเล็งทางดาราศาสตร์อย่างแม่นยำ
แต่หากเมกาทรอนมีปัญหาเรื่องการรวมพลที่สะพานอวกาศ มันก็ต้องปรับระบบหาเป้าหมายใหม่ จากระยะไกล
เท่าที่รู้จักเทคโนโลยีของโลกข้าว่าดาวดวงนี้ไม่มีกล้องโทรทัศน์วิทยุที่มีกำลังพอที่จะล็อกเป้าไซเบอร์ทรอนได้หรอกนะ
แล้วถ้าใช้จานกล้องโทรทัศน์หลายจานเชื่อมกันล่ะ เหมือนจานเรดาร์ขนาดยักษ์ที่เท็กซัสไง
อ่ะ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 นี่ไม่ใช่เรื่องเด็กเล่นนะ
เข้าใจคิดมากแล้วแลชให้ฟาวเลอร์เตือนเจ้าหน้าที่เรดาร์ให้ระวังภัยระดับสูงสุดด้วย
นายทหาร ทำไมไม่แต่งเครื่องแบบไปหากางเกงมาใส่สิ
คงจะไม่ง่ายเท่าไหร่นะ
ผมเจาะ firewall สถานีไม่ได้ มันซับซ้อนไป
เจ้าคิดว่าอย่างเจ้าจะยันดิเซปติคอนอยู่อย่างนั้นเหรอ
ก็ไม่แน่ ถ้าหากผมเจาะได้นะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแรฟถ้าเราส่งนายไป ข้างใน อย่างไปอยู่ในตึกนั่นน่ะ
ผมจะ login เข้า network ภายในจากอีกฝั่งของ firewall ได้
มันเสี่ยงเกินไปนะดิเซปติคอนต้องไปที่นั่นแน่ถึงมันจะต้องปรากฏตัวก็ตาม
ออปติมัสด้วยความเคารพอย่างสูงเลยนะคุณเคยพูดเอาไว้เองเรื่องนี้ยิ่งกว่าความปลอดภัยของคนสามคน
ใช่ถ้าเราปล่อยให้พวกคอนชนะเราก็เจ๊งรวมถึงคนอื่นทุกคนบนโลกด้วย
แรฟ
ผมก็อยากลองดูนะ
แน่เลยลอร์ดเมกาทรอน ออโตบอทกำลังวางแผนทำอะไรอยู่
จริงเหรอสตาร์สครีม
เฮ้
ขยี้มัน
พนักงานต้อนรับมาแล้วสิ
คงอีกนานเลยกว่าจะชินกับมันนะ
ว้าว
แถวนี้รปภคงไม่ค่อยเข้มงวด
ผมเข้ามาแล้ว และดีเซปติคอนก็เหมือนกัน
อะไรนะ
รู้ได้ไงเนี่ย
แผนผังไงคณิตศาสตร์ของเอเลี่ยนเหมือนที่เราเห็นบนยานน่ะแต่คราวนี้ผมดาวน์โหลดได้แล้ว
ต้องเป็นสะพานอวกาศแน่ๆ
ดีเซปติคอนกำลัง sync เข้ากับจานอยู่น่ะแต่ผม sync กับพวกมันได้
แล้วมันจะรู้ไหมเนี่ย
ถึงดีเซปติคอนจะเห็นว่าผมอยู่ในระบบก็ตามมันไม่รู้หรอกว่าเราอยู่ในสถานี
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ดีเซปติคอนคงจะล็อกเป้าดาวไซเบอร์ทรอนได้แล้วนะสิ
ลอร์ดเมกาทรอนสะพานอวกาศพร้อมทำงานแล้วขอรับ
สำเร็จสักที
มันล็อกดาวไซเบอร์ทรอนได้แล้วแต่ไม่นานหรอก
ที่จริงนะบับเบิลบีนี่ต้องเป็นฝีมือของแลฟแน่ๆ
Starscream มันเกิดอะไรขึ้น
<laughs> สาวเวฟเกิดอะไรขึ้น
จานกำลังหันกลับไปดาวไซเบอร์ทรอน ผมจะแก้อีกทีแล้วกัน
แล้วถ้าพวกคนรู้ว่ามันโดนเล่นงานจะเป็นยังไงกัน
นี่เป็นแค่สงครามเสมือนจริงไงล่ะก็เหมือนในเกมน่ะ
ใช่แจ็คมันจะทำอะไรได้พวกมันอยู่ห่างตั้งหลายพันไมล์เห็นจะได้
เด้อ แล้ว
ผมไม่ยอมให้ล็อกเป้าได้อีกหรอก
กลายเป็นส่งขวานให้มันซะงั้นน่ะ
ไม่ดีแน่
แล้วมันไปไหนล่ะ
มันตัดสายหลักแล้วจานเรดาร์ล็อกเป้าที่ไซเบอร์ทรอน ตลอดกาล
เอาเลย Starscream
ขอรับ
ได้สักที จงตื่นไพร่พลของข้า
แล้วเราจะเอาชนะผีดิบทั้งดาวได้ยังไงล่ะ
ออปติมัส ถ้าจับมวลขนาดใหญ่ที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในพายุสะพานอวกาศได้เป็นสัญญาณพลังที่มีลักษณะเฉพาะด้วย
ดาร์กเอเนอร์จอน แรชเชต เราต้องทำลายสะพานอวกาศ ยังมีเอเนอร์จอนที่มีชีวิตไหลผ่านมันอยู่เพื่อสร้างการระเบิดแต่เราไม่มีพลังพอที่จะจุดระเบิดได้
ถ้าข้ารู้ว่าสะพานอวกาศสร้างยังไงข้าอาจจะพอหาวิธีที่จุดระเบิดให้ท่านก็ได้นะ
เออแผนผังช่วยได้ไหมฮะ
ออปติมัสข้าขอบอกว่า สะพานอวกาศเป็นความหวังเดียวของเราที่จะกลับไปไซเบอร์ทรอนนะนี่ท่านแน่ใจแล้วเหรือว่าเราต้องทำลายมันทิ้งอย่างเดียวน่ะ
เราเกรงว่าอย่างนั้น
ถ้างั้นก็ตามนั้นขอให้เรามีความหวังที่ปลายอุโมงค์ด้วยเถอะ
ออโตบอท ประจำตำแหน่งได้และตามการนำของรัชเชต ส่วนข้าจะยันพวกมันให้เอง
สหายออโตบอทของเจ้าฉลาดมากนะออปติมัสรู้ว่าเมื่อไรควรจะถอย
ข้าคิดไม่ผิดจริงๆที่ตัดสินใจสู้กับกองทัพเจ้าเมกะทรอน แต่ข้าจะขัดขวางเป้าหมายกองทัพเจ้า โดยการจบชีวิตหัวหน้ามันซะ
<laughs> ไม่มีทางเป็นไปได้หรอกนะออปติมัสข้าดูดกลืนพลานุภาพของพวกมันมาแล้ว
ผู้หนึ่งอยู่คู่ฟ้าผู้หนึ่งล่มสลาย
มันเข้าใกล้มากขึ้นเรื่อยๆแล้ว เรื่องไม่ดีใช่ไหม
แรชเชตเราประจำตำแหน่งแล้ว
อาซีตั้งใจให้ดีด้วยนะ
นายท่าน
สตาร์สครีม ขัดใจจริงๆ
ข้าไม่ได้บังอาจหมิ่นปัญญาที่รอบรู้ของท่านนะแต่ข้าเชื่อว่าออโตบอทวางแผนทำอะไรอยู่คราวนี้ใต้สะพานของท่านด้วย
อ่าไม่น่าเลือกทางผิดเลยออปติมัสแกน่าจะเป็นดีเซปติคอนที่ดีได้แท้ๆ
ข้าได้เลือกข้างแล้ว
สตาร์สครีม กองทัพของข้ามาแล้วไปเจอกันที่สะพานอวกาศเร็วเข้า
ทีนี้ก็ตามท่อจาก Regulator ไปที่ปั๊ม Energon นะ มันน่าจะมีวาล์วอยู่
ข้าเห็นแล้ว
นี่ ทีนี้ก็ปรับพลังให้หันไปหามันเองนะเจ้าก็แค่ปรับกระแสไฟฟ้าให้กลับข้างเท่านั้น
กลับกระแสไฟแล้ว
แจ๋ว ใช่ป่ะ
ข้าจะไปเตรียมสะพานพิภพ
สตาร์สครีม แล้วยานข้าอยู่ไหน
เราไปไม่ทันแน่ลอร์ดเมกาทรอนอย่างโง่นักเลยรีบหนีเดี๋ยวนี้เลยเถิดท่าน
ออปติมัสตอนนี้สะพานพิภพพร้อมเดินทางแล้วนะ
ออโตบอท กระโดด
ไพร่พลของข้า ไม่นะ
ดีเซปติคอน ข้าขอบันทึกเอาไว้ด้วยความเสียใจอย่างสุดซึ้ง spark ของเมกาทรอน ตอนนี้ดับลงไปแล้ว ทุกคนคำนับ Starscream
คุณคิดว่าพวกเขาจะ
สัญญาณชีพสี่ดวง ดวงหนึ่งอ่อนมากเลย
บัคเฮด
อาทิตย์นี้เราเสียไปคนหนึ่งแล้ว ขออย่าให้ต้องเสียไปอีกคนเลย
อาซี
แจ็ค พูดจริงนะ โลกนี้ยังมีมอเตอร์ไซค์อีกหลายคันน่ะ
แต่คุณเป็นคันแรก
แล้วเมกาทรอนล่ะ
แม้แต่มันก็คงไม่รอดจากระเบิดแบบนั้นหรอก
ไพม์ ฉันยังไม่ได้ขอบใจที่นายช่วยชีวิตฉันไว้ฉันติดหนี้นาย และมนุษย์ทั้งหมด
แล้ว คุณจะบอกลาพวกเราเลยหรือเปล่า แล้วก็บอกให้พวกเราลืมไปซะว่าเคยเจอคุณ
เมื่อความชั่วร้ายจากโลกนี้ไปแล้ว เราโอโตบอทก็จะเป็นกำลังให้ความผูกพันที่เราสร้างขึ้นมาพร้อมเพื่อนตัวน้อยสามคน นักรบตัวจริง แม้ร่างกายจะไม่ใช่ แต่หัวใจของพวกเขาใช่ เราชื่อออปติมัสไพรม์ และเราขอส่งข้อความนี้ แม้ว่าเราอาจจะไม่ใช่มนุษย์โลก แต่พวกเราจะขออยู่ที่นี่ต่อไป ถ้าเจ้ามาดาวดวงนี้ด้วยจุดประสงค์มุ่งร้าย จงรู้ไว้ เราจะป้องกันตัวเอง เราจะปกป้องมนุษยชาติ เราจะปกป้องมาตุภูมิของเรา